พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานที่มีชื่อว่าปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งงานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้จัดขึ้นนะคะที่สวนลุมพินี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคมค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกิจกรรมภาคไหนจะถูกใจแล้วก็ได้รับความสนใจมากที่สุดนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐการโดยชื่นงาม ทีมข่าวเศรษฐกิจของ นิวทีวี กันค่ะ
บรรยากาศวันสุดท้ายของงานปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สวนลุมพินีแห่งนี้ ยังคงมีนักท่องเที่ยวประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมสัมผัสบรรยากาศวิถีการท่องเที่ยววัฒนธรรมไทยกันอย่างต่อเนื่อง โดยภายในงานได้แบ่งโซนการท่องเที่ยวของภูมิภาคต่างๆ ห้า ภูมิภาค ภาคกลางเป็นโซนหนึ่งที่มีของพื้นเมืองวางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งตุ๊กตาชาววัง งานปั้นมือสินค้าจากจังหวัดอ่างทอง ที่มีราคาตั้งแต่ สิบ บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาท ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างดี จนทำให้ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากกับคนที่บ้าน
เป็นตุ๊กตาชาววังโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทรงส่งครูมาสอนให้กับชาวบ้านของจังหวัดอ่างทองค่ะ ขายได้ทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เห็นนะคะของฤาษีดัดตนหรือว่าอาเซียนอะไรเนี่ยก็ขายได้ก็ซื้อนะคะ
สำหรับภาคเหนือจัดซุ้มเป็นตลาดขายของกินที่เหล่านักชิมต่อแถวกันยาวเหยียดทุกซุ้มอาหาร แต่ที่น่าสนใจก็เห็นจะเป็นอาหารพื้นเมืองจากเชียงใหม่อย่างข้าวแรมฟืน ที่หาไม่ได้ในกรุงเทพอย่างแน่นอน
ข้าวแรมฟืนนะคะทำมาจากถั่วลันเตาอะค่ะ รสชาติก็แบบเราเอามายำนะคะ
เป็นรสชาติของยำจะออกประมาณไหนคะพี่
หวาน หวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ
อ๋อ
ครบรสอะค่ะ
แล้วแล้วไอตัวสีเหลืองๆนี่ทำมาจากอะไรอะ
ถั่วลันเตาค่ะ
ถั่วลันเตารสชาติ
ส่วนเส้นนี่มันจะเป็นข้าวเส้นข้าวซอยอะค่ะ มาผสม
ถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองของที่ไหนอะคะ
ของเชียงใหม่เจ้า
แล้วถ้าเกิดในกรุงเทพเรานี่
หากินยากเลยค่ะ
อืมขายดีไหมคะวันนี้
ขายดีมากเลยค่ะขายดีทุกวันเลยเจ้า
จริงเหรอคะ
ค่ะขายดีทุกวันเลยค่ะ
แบบแบบนี้เราทำมาวันละกี่ถาดอะคะ
วันละหกถาดค่ะ
ถัดมาภาคอีสานพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เป็ดยักษ์จากหนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีที่ได้นำมาจำลองไว้จนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนประทับใจรวมถึงคุณวลัยพรทิมบุญธรรมสาวชาวเหนือที่เอ่ยปากว่าจะเป็นทริปต่อไปที่จะพาครอบครัวไปเที่ยว
ต้องบอกว่าอีสานค่ะ พอดีเป็นคนเหนือเพราะฉะนั้นคือจะไปเหนือบ่อยแล้ว ก็ไม่ทราบว่าทางอีสานเนี่ยมีอันไหนน่าสนใจบ้างพอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็จะทราบว่าอ๋อจุดเด่นที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างพระธาตุพนมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อุดรเป็ดเหลืองคือเห็นใน Facebook ตลอดแต่ก็คือไม่เคยเห็นของจริงค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อทั้งพระธาตุพนมแล้วก็ที่อุดรเนี่ยเราเคยไปที่จังหวัดจริงๆแล้วไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากดูงานนี้แล้ว เดี๋ยวคิดว่าจะ plan ไปที่อุดรแน่นอนค่ะ
ในส่วนของภาคตะวันออก Art in Paradise พิพิธภัณฑ์ภาพจิตรกรรมสามมิติจากพัทยา มีนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่แห่กันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกตลอดทั้งวัน และสุดท้ายภาคใต้ได้โชว์งานแกะสลักหนังตะลุง รวมถึงการแสดงหนังตะลุงจากจังหวัดนครศรีธรรมราช จำหน่ายงานจักสานก้านจากผลิตภัณฑ์จากจังหวัดตรัง และสำหรับใครที่สนใจอยากมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตนเองยังพอมีเวลา สามารถมาเที่ยวได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้ ธวัชชัยสารแดงถ่ายภาพ ณัฐการโดยชื่นงาม ทีมข่าวเศรษฐกิจนิวทีวี รายงาน